วันนี้เวลา 9:03 น.สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีเสด็จพระราชดำเนินไปยังสวนรวมพันไม้เกียรติประวัติไทยมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์เขตจตุจักรกรุงเทพมหานครทรงปลูกต้นไม้เนื่องในเทศกาลวันเข้าพรรษาประจำปี 2568 ร่วมกับผู้บริหารคณาจารย์บุคลากรนิสิตเก่าและนิสิตคณะวนศาสตร์มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์จำนวน 5 ต้นประกอบด้วยต้นรวงผึ้งต้นพุทธผาต้นไผ่ภูพานต้นส้มแก้วสมคิดและต้นนนทรีซึ่งกล้าไม้นนทรีที่ใช้ปลูกเป็นกล้าไม้ที่เกิดจากการเพาะเมล็ดจากต้นนนทรีทรงปลูกทั้ง 9 ต้นที่พระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรและสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงทรงปลูกไว้เป็นต้นไม้สัญลักษณ์ประจำมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์เมื่อวันที่ 29 พฤศจิกายน พุทธศักราช 2506 โดยต้นนนทรีเป็นไม้ยืนต้นมีอายุยืนใบเขียวตลอดทั้งปีลักษณะใบเป็นฝอยคล้ายใบกระถินดอกสีเหลืองประปรายด้วยสีขาวทนทานทุกสภาพอากาศ สำหรับสวนรวมพันไม้เกียรติประวัติไทยนี้มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์สร้างขึ้นเพื่อรวบรวมพันไม้เพื่อการศึกษาเป็นอนุสรณ์แห่งเกียรติภูมิของความเป็นไทยและเพื่อรำลึกถึงความสำคัญของบุคคลและสถานที่ในประเทศไทย ทั้งนี้สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีเสด็จพระราชดำเนินไปทรงเปิดสวนและทรงปลูกต้นสิรินธรวัลลีและต้นกันไผ่มหิดลเมื่อวันที่ 19 ธันวาคม พุทธศักราช 2540 จากนั้นทอดพระเนตรนิทรรศการวิชาการด้านต่างๆภายในงานได้แก่นิทรรศการการติดตามสถานภาพประชากรนกเงือกและสัตว์ป่าใกล้สูญพันธุ์ของระบบนิเวศป่าดงดิบเขาในผืนป่าตะวันตกของประเทศไทยที่คณะวนศาสตร์มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ สมาคมอนุรักษ์สัตว์ป่าประเทศไทยและกรมอุทยานแห่งชาติสัตว์ป่าและพันธุ์พืชร่วมกันดำเนินงานเพื่ออนุรักษ์และฟื้นฟูสัตว์ป่าใกล้สูญพันธุ์ในป่าดงดิบเขาที่ยังคงความอุดมสมบูรณ์ที่สุดที่เหลืออยู่ในประเทศไทยจึงได้จัดทำโครงการศึกษาวิจัยนี้เป็นเวลา 2 ปีเน้นนกเงือกคอแดงเป็นดัชนีชี้วัดความอุดมสมบูรณ์ของผืนป่าดงดิบเขารวมถึงสถานภาพนกเงือกอีก 5 ชนิดได้แก่นกกกนกเงือกสีน้ำตาลนกแก๊กนกเงือกกรามช้างและนกเงือกกรามช้างปากเรียบและสัตว์ป่าเลี้ยงลูกด้วยนมที่สำคัญอีก 12 ชนิดโดยทำการเดินสำรวจเพื่อศึกษาการกระจายในพื้นที่ด้วยการพบเห็นตัวโดยตรงบันทึกเสียงร้องและจดบันทึกร่องรอยรวมถึงพืชอาหารของสัตว์ป่าและปัจจัยที่มีผลต่อความอยู่รอดของสัตว์ป่า พื้นที่ศึกษาครอบคลุมป่าดิบเขาระดับสูงของผืนป่าตะวันตกที่ตั้งอยู่ในพื้นที่อนุรักษ์ 5 แห่งได้แก่เขตรักษาพันธุ์สัตว์ป่าห้วยขาแข้งเขตรักษาพันธุ์สัตว์ป่าทุ่งใหญ่นเรศวรด้านตะวันออกเขตรักษาพันธุ์สัตว์ป่าทุ่งใหญ่นเรศวรด้านตะวันตกเขตรักษาพันธุ์สัตว์ป่าอุ้มผางและอุทยานแห่งชาติแม่วงเมื่อเสร็จสิ้นโครงการจะสามารถสร้างโมเดลทำนายปัจจัยในการอยู่รอดของนกเงือกแต่ละชนิดได้แม่นยำมากขึ้นเพื่อใช้เป็นแนวทางในการอนุรักษ์และฟื้นฟูนกเงือกคอแดงและสัตว์ป่าใกล้สูญพันธุ์อื่นๆในสังคมพืชป่าดิบเขาของกลุ่มป่าตะวันตกให้มีความยั่งยืนต่อไป ส่วนนิทรรศการโครงการอุทยานการแพทย์มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์เวชศาสตร์การเกษตรและชีวนวัตกรรมจัดตั้งขึ้นเนื่องในโอกาสครบรอบ 80 ปีแห่งการสถาปนามหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์วันที่ 2 กุมภาพันธ์ 2566 มียุทธศาสตร์ด้านการบูรณาการศาสตร์สุขภาพและนวัตกรรมทางการแพทย์เพื่อสุขภาวะที่ดีของประชาชนและสังคมโครงการอุทยานการแพทย์นี้ประกอบด้วยคณะแพทยศาสตร์คณะพยาบาลศาสตร์คณะเภสัชศาสตร์คณะทันตแพทยศาสตร์และจัดตั้งโรงพยาบาลเกษตรศาสตร์ขนาด 400 เตียงเน้นด้านเวชศาสตร์การเกษตรและชีวนวัตกรรมเชื่อมโยงความรู้ขั้นสูงด้านการเกษตรอาหารป่าไม้สิ่งแวดล้อมไปสู่การแพทย์เป็นแห่งแรกของประเทศไทยและเอเชียเพื่อเป็นศูนย์กลางการให้บริการทางการแพทย์รองรับสังคมผู้สูงอายุและการเกิดโรคอุบัติใหม่ โอกาสนี้พระราชทานพระราชวโรกาสให้นายกสภามหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์เฝ้าทูลละอองพระบาทถวายพระพรชัยมงคลเนื่องในโอกาสทรงเจริญพระชนมายุ 70 พรรษาในปี 2568 และนายดำรงศรีพระรามรักษาการแทนอธิการบดีมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์เฝ้าทูลละอองพระบาททูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายเงินรายได้จากการร่วมออกร้านในงานกาชาดประจำปี 2567 เพื่อโดยเสด็จพระราชกุศลบำรุงสภากาชาดไทย เวลา 10:50 น.สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีเสด็จออกณวังสะปทุมพระราชทานพระราชวโรกาสให้ศาสตราจารย์ไพรัช ทัชยพงศ์กรรมการและเลขาธิการมูลนิธิเทคโนโลยีสารสนเทศตามพระราชดำริสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีนำนักศึกษาที่ได้รับพระราชทานทุนการศึกษาและทุนไปทำวิจัยระยะสั้นไปศึกษาที่มหาวิทยาลัยและสถาบันการศึกษาในต่างประเทศดังนี้ มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีนันยางสาธารณรัฐสิงคโปร์ มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีและการออกแบบแห่งสิงคโปร์ มหาวิทยาลัยซีอานเจียวทงสาธารณรัฐประชาชนจีน มหาวิทยาลัยคอลเลจดับลินสาธารณรัฐไอร์แลนด์ สถาบันวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีสโกโกโวสหพันธรัฐรัสเซีย และสำนักงานวิทยาศาสตร์เทคโนโลยีและวิจัยสาธารณรัฐสิงคโปร์เฝ้าทูลละอองพระบาทกราบถวายบังคมลาไปศึกษาต่อในระดับปริญญาโทปริญญาเอกและทุนไปทำวิจัยระยะสั้น ในโอกาสนี้คณะกรรมการและเจ้าหน้าที่มูลนิธิพร้อมด้วยคณะกรรมการคัดเลือกผู้ได้รับพระราชทานทุนร่วมเข้าเฝ้าทูลละอองพระบาทด้วย ทั้งนี้ตั้งแต่ปี 2554 จนถึงปัจจุบัน มหาวิทยาลัยชั้นนำในต่างประเทศหลายแห่งได้ทูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายทุนการศึกษาแด่สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีเพื่อพระราชทานให้แก่บุคคลไปศึกษาต่อในระดับปริญญาโทและปริญญาเอกและนักศึกษาไปทำวิจัยระยะสั้น ในการดำเนินงานเพื่อคัดเลือกบุคคลที่เหมาะสมเป็นผู้รับทุนทางมูลนิธิเทคโนโลยีสารสนเทศตามพระราชดำริสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีได้ดำเนินการคัดเลือกผู้ที่มีคุณสมบัติเหมาะสมและขอพระราชทานพระราชวินิจฉัยจากสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี ในปีการศึกษา 2568 มีนักศึกษาที่ได้รับพระราชทานทุนการศึกษาและทุนไปทำวิจัยระยะสั้นที่มหาวิทยาลัยและสถาบันในต่างประเทศดังกล่าวรวมจำนวน 19 คน